ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ตัดเข้ามานะครับ แนะนำช่างนะลูกสาวผมเป็นช่างสักนะครับ แล้วเพิ่งกลับมาจากกาตาร์เมืองนอกนะก็ได้ลูกค้าที่เมืองนอกจนกระทั่งสร้างชื่อเสียงอยู่นะวันนี้จะเปิดตัวช่างให้ดูว่าช่างสักนั้นนะครับนะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เราก็จะมาพูดเรื่องโหงวเฮ้ง สัมพันธ์กันกับการสักคิ้วนะคิ้วหมายถึงสหัชชะนะครับ หมายถึงการติดต่อสัมพันธ์การค้าขายนะครับญาติมิตรสนิททั้งหลายอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะนั้นแล้ว ถ้าคิ้วเรานี่นะมันเป็นคิ้วเอเชียเนี่ยมันจะมีระยะห่างจากหนังตาบนไปถึงคิ้วเนี่ยก็จะมีช่วงหนังตาบนกว้างกว่าคนตะวันตกนั้นแล้วคนตะวันตกหรือว่าแขกตะวันออกเนี่ยนะครับเขาก็จะมีคิ้วเนี่ย ต่ำลงมานะฮะชิดใกล้กับขอบตาบนก็ทำให้เขาจะมีนิสัยอีกแบบหนึ่งนะครับของเราเป็นคนเอเชียเนี่ยทำไมเราจะต้องสักคิ้วให้โค้งโก่งมนและยาวนะครับเพราะว่าหนังตาบนเนี่ยมันก็คือคำว่าพันธุนะมันแปลว่าบ้านที่ดินนะครับนะแล้วก็ครอบครัวความรักนั้นแล้วถ้าคิ้วสวยมีระยะห่างระหว่างคิ้วกับหนังตาบนนะ พองามพอสวยนะครับมันก็จะทำให้เราได้ทั้งสหัชชะและพันธุที่แปลว่าการติดต่อสัมพันธ์นะมีเพื่อนดีมีกัลยาณมิตรที่ดีมีครอบครัวที่มั่นคงนะครับมีบ้านมีที่ดินเป็นของตัวเองอย่างนี้แหละครับนะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะให้ช่างนะครับก็คือลูกสาวผมเนี่ยพูดเรื่องคิ้วนะครับว่าคิ้วของการสักเนี่ยนะครับมีกี่แบบ
อืมค่ะก็ขอบคุณอาจารย์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์โหงวเฮ้งนะคะ
ครับ
คิ้วนะคะจะมีการสักอยู่ทั้งหมดจริงๆอ่ะหลักๆคือ2แบบก็คือเป็นการสักคิ้วสีฝุ่นซึ่งเหมือนว่าเป็นการเขียนคิ้วธรรมชาติหลังลอกงานจะประมาณว่าเขียนคิ้วธรรมชาติหลังลอกนะคะ แต่จะมีงานอีกแบบหนึ่งเป็นงานลายเส้นซึ่งลายเส้นก็จะแบ่งเป็น2แบบอีกนะคะลายเส้นแบบเดิมเนี่ยจะเรียกว่าลายเส้น6มิติหรือว่า microblading นะคะเป็นการลงโดยใช้เข็มนี่แหละคือบางคนเข้าใจว่ามันเป็นใบมีดแต่จริงๆมันไม่ใช่ใบมีดนะคะจะพูดในแง่ว่าเป็นใบมีด มันไม่ถูกเนาะมันคือเข็มหลายๆอันนะคะรวมกันเป็นแนวแล้วก็กรีดลงไปตรง
ให้เป็นลายเส้นใช่ไหม
ถูกต้องให้เป็นลายเส้นเพราะฉะนั้นงานที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะดูเป็นธรรมชาติเพราะว่ามันจะกลืนไปกับขนคิ้วของเรานะคะคือเวลาที่เรามีคิ้วเรียงตัวสวยอยู่แล้วเนี่ย หรือว่ามีเป็นคนที่มีขนคิ้วหนาพอสมควรไม่ใช่ว่าโหไม่มีคิ้วเลยอย่างเงี้ยช่างก็ไม่แนะนำที่จะทำลายเส้นเพราะว่ามันจะมีความรู้สึกว่ามันจะไม่เนียนไปแล้วมันจะดูโป๊ะดูหลอกแล้วเวลาหน้ามันดูโป๊ะดูหลอกเนี่ยโหงวเฮ้งมันไม่ออร่ามันไม่จับ
อืม
คือดูมันจะไม่มีราศีมันจะมีความรู้สึกทำไมมันผิดแผกธรรมชาติไปนะคะโดยหลักของโหงวเฮ้งแล้วเนี่ยเราจะต้องอิงตามแนวขนคิ้วเดิมและเสริมในสิ่งที่คุณขาด นั่นคือการสักแบบโหงวเฮ้งแล้วก็จะปรับใช้ศาสตร์ของ Ajarn Kitti ที่จะช่วยมาเกี่ยวกับเรื่องมูเตลูให้เราแบบว่าเฮงๆปังๆเนาะหลายๆเคสที่สักกับช่างไปก็คือมีแบบเรื่องดีๆเข้ามาโดยบังเอิญมีแบบว่าโชคลาภถูกหวยอะไรอย่างนี้ก็มีซึ่งอันเนี้ยก็เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลแต่ว่าจะบอกว่าทำไปแล้วดีเลยไหมแน่นอนดีเลยเพราะว่าเวลาหน้าเราเปิดคิ้วคือมงกุฎของใบหน้าเวลาเราออกจากบ้านไปหน้าสดเชื่อว่าหลายๆคนตื่นมาไม่มีเวลาต่อตอนเช้านะคะเพราะเรารีบเร่งเราอยู่ในเมืองเราทำงานตื่นมาโหกว่าจะมานั่งวัดคิ้ววัดเป็นชั่วโมงสายโอ้นอยออกไปรถติดนะคะแต่ถ้าเราแบบสักคิ้วแล้วเนี่ยหน้าเรามันจะไม่จืดไม่ชืดไม่ดูแบบโล้นต้องใช้คำนี้เพราะว่าส่วนใหญ่อะผู้หญิงเอเชียที่เป็นคนไทยด้วยนะอะเน้นคนไทย จะไม่ค่อยมีคิ้วหนาดกเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราไม่ได้ชาติพันธุ์ที่แบบว่า อย่างเงี้ยถ้าเทียบแล้วอย่างบางทีคนใต้หรือแบบเชื้อที่เป็นคนไทยไทยอย่างเงี้ยบางคนก็คิ้วสวยอยู่แล้วอันนั้นก็ต้อง อันนั้นคือเขาโชคดีแต่ถ้าเราไม่มีเรามาเสริมเราลองมาสักคิ้วดูก่อนแล้วเราจะสวยขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะกลับมาเรื่องของงานลายเส้นก็จะมีงานลายเส้นเทคนิคใหม่ที่ช่างไปอัปเดตไปอัปเกรด skill ของตัวเองมานะคะชื่อว่างานลายเส้น hair stroke หรือว่าการสักลายเส้นโดยใช้เครื่อง ไออันเก่านั้นเป็นงาน 6 มิติ microblading ใช้ใบมีดใช้เข็มหลายๆอันเนี่ยกรีดลงไปอันนี้มันเป็นงาน manual นะคะเรียกว่าเป็นงานศิลปะเพราะว่าถ้ามือไม่นิ่งหรือว่าประสบการณ์น้อยก็บอกตรงๆว่างานมันอาจจะออกมาไม่ติดหรืองานมันจะไม่สวยเท่าที่ควรว่าอย่างนั้นไม่พูดว่าไม่สวยทุกคนทำสวยแต่มีรูปแบบหรือเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ กลับมาที่งาน hair stroke เป็นงานลายเส้น skill ขั้นสูง advanced ซึ่งต้องใช้สมาธิสูงมากแล้วก็การใช้เครื่องสร้างลายเส้นขึ้นมาเนี่ยเครื่องมันมีความสั่นมี stroke ของเครื่องเนี่ยถ้าช่างไม่มี skill ที่สูงพอนะคะงานมันจะออกมาไม่สวยแต่ความแตกต่างของ hair stroke มันต่างกับ microblading ยังไงคืองาน hair stroke มันจะเป็นการเลียนแบบ ขนคิ้วจริงนะคะซึ่งจะมีความฟุ้งมีมิติของคิ้วคิ้วเนี่ยเวลาสมมติว่าเราดึงคิ้วออกมาหนึ่งเส้นนะเปรียบเทียบเนี่ย ช่วงหัวช่วงปลายเนี่ยมันจะมีความหนาบางถูกไหมคะ
ปลายมันจะแหลม
ปลายมันจะฟุ้งเบา นะคะแล้วก็คิ้วคนเราเนี่ยสังเกตดีๆมันจะเข้มตั้งแต่กลางจนถึงปลาย
อืม อืม
แต่หัวมันจะเบาเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันจะขึ้นเป็นไอ้นี่ก่อน
ถูกค่ะมันจะขึ้นเป็นไรขนเนาะแล้วก็บางคนมันจะมีไรๆตรงแถวๆแบบว่าปลายคิ้วด้วย
เส้น อืม ใช่
อันนั้นมันก็จะเป็นสไตล์แต่ละคนสไตล์ยุโรปสไตล์เอเชียหรือว่าจะเป็นสไตล์ฝรั่ง Caucasian อย่างเงี้ยมันก็จะมีของมัน pattern นะคะ
อืม
ซึ่งช่างเนี่ยก็มีสไตล์ในการทำแบบหลายแบบก็คือว่าจะเอาแนวเอเชียหรือเอาแนวสายฝอฝรั่งหรือเอาแนวเกาหลีเกาใจก็จะดูตรงหน่อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปรับใช้และอิงจาก
โครงสร้างเดิม
โครงสร้างเดิมเท่านั้นนะคะมันเป็นไปไม่ได้นะที่ว่าบางคนมาคิ้วตรงและอยากได้โก่งไปเลยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเวลาขนขึ้นจริงอ่ะมันจะ
กลายเป็นสองชั้น
หลอกใช่ค่ะใช่มันจะหลอกเพราะฉะนั้นน่ะมันจะต้องดูความเหมาะสมหน้างานด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้มีข่าวดีนะคะจะบอกว่า
<laughs> ครับ
เรามีโปรโมชั่นแต่ว่าอยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่องการสักปากเพราะตอนนี้มันกำลังเป็นเทรนด์อยู่เหมือนกันคือมันไม่ใช่ว่าคนเรามาสักคิ้วอย่างเดียวแล้วนะตอนนี้มาสักปากด้วยแล้วสักคิ้วไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวแล้วคือกลายเป็นว่าผู้ชายก็คือมีทักเข้ามาเยอะมากเพราะว่า
อืม อืม
คือด้วยเรื่องว่าบางคนทำธุรกิจแล้วอยากให้โหงวเฮ้งเปิดหรือว่าบางคนคิ้วบางแบบโดนเพื่อนล้อโดนบูลลี่ว่าแบบโอ๊ยทำไมคิ้วตรงนี้มันหนาคิ้วตรงนี้มันบางอย่างนี้นะคะคือพอเวลาสักไปอ่ะหน้าจะดูหล่อขึ้นออร่าจะจับนะดูมีราศีดูมีความแบบว่าดูหล่ออ่ะบอกไม่ถูกไปทำอะไรมาหรอทั้งนั้นที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่สักคิ้วก็หล่อแล้วอย่างนี้นะคะ
อืม อืม
การสักปากเหมือนกันมีผู้ชายถามมาด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของสักให้มันมีสี มันมีพื้นปัญหาเดิมของหลายๆคนที่อาจจะมาไม่เหมือนกันเช่นบางคนปากค้ำมาตั้งแต่เป็นกรรมพันธุ์เนื่องจากว่าเจเนติกอาจจะมีเรื่องปากค้ำของกรรมพันธุ์มาแล้วปากมันสีไม่เสมออะแล้วอย่างผู้หญิงอะเวลาไปทาลิปอะนะคะจะบอกว่ามันไม่ได้ติดง่ายเพราะว่าพื้นเดิมของปากเนี่ยอาจจะคล้ำมากเลยทำให้ต้องทาลิปหลายรอบแล้วกินน้ำทานข้าวอะไรไปมันก็หายไปแล้วพอเวลาปากเดิมโชว์หน้ามันจืดหน้า มันซีดอะมันบอกไม่ถูกมันดูไม่มีโหงวเฮ้งอะคือโหงวเฮ้งที่ดีของปากมันต้องเป็นยังไงนะคะอาจารย์
อืม คือปากนี่นะถ้าพูดถึงโหงวเฮ้งที่แปลว่า การนับอายุจรหรือว่าการที่จะดูว่าปากเราเนี่ยนะมันบ่งบอกถึงอะไรนั่นแล้วปากเนี่ยนะมันบ่งบอกได้ทั้งสุขภาพด้วยแล้วก็บ่งบอกถึงเรื่องของโชคลาภเขาบอกว่าจุยขวเจียซี่ไห่แปลว่าคนที่ยิ้มสวยปากสวยนะมีออร่านะครับนะมีความสดใส นั่นแหละก็จะยิ้มรับทรัพย์รับโชคนะครับ เจียซี่หายไหมครับว่าในสี่พ้นทะเลเนี่ยนะครับเราเป็นคนที่กว้างขวางมีคนรู้จักเยอะค้าขายอะไรเนี่ยนะก็จะค้าขายได้นะครับก็จะร่ำรวยไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนั้น
อืม อืม
ก็เรียกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
อืม
นะเรานะมีคิ้วสวยนะครับแล้วถ้าจะสักนะครับให้มีหางตาก็ได้หรือจะสักปากให้เป็นสีชมพูก็ได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีโหงวเฮ้งที่ดีนะครับนะ
อืม
เขาเรียกว่าพอโหงวเฮ้งดีเนี่ยอะไรอะไรก็ดีไปหมดคุณสังเกตไหมครับว่าดารายังต้องคัดเลือกหน้าตา
อืม
นักร้องยังต้องคัดเลือก character นักอ่านข่าวก็ยังต้อง character และเสียงและหน้าตานั้นแล้วหน้าตาเนี่ยขายไม่ขายมันอยู่ที่หน้าตาจริงๆนั้นถ้าคนไหนเนี่ยนะครับนะไม่สวยเราก็ต้องเสริมให้มันสวยให้มันหล่อมันถึงจะไปติดต่องานไปค้าขายนะครับหรือจะทำอะไรเนี่ยก็จะราบรื่นนะครับ เนี่ยนะครับนั้นถึงบอกว่า
อืม
สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการเสริมสวยนั่นเองนะถ้าเมื่อเราสวยอยู่แล้วเราก็แค่ผัดแป้งทาหน้าเขียนคิ้วทาปากนิดหน่อยก็ออกจากบ้านได้แล้วนะครับแต่ถ้าเราสักปากสักคิ้วมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องแต่งหน้าเลยตื่นขึ้นมาสวยเลยนะครับ
อืม อืม
นี่แหละครับก็คือเรื่องของโหงวเฮ้งอายุรเวทและโหงวเฮ้งนะแห่งการเสริมสวยนะครับมันต้องอิงกันนะครับนะอิงกันแล้วเรา ก่อนจะสักเนี่ยนะครับอย่างช่างเนี่ยนะเขาก็จะมีการวัดก่อนว่าเอาสูงแค่ไหนเอาต่ำแค่ไหนเอาโค้งแค่ไหนเอายาวแค่ไหนเราจะวัดจากฐานเดิมนะครับแล้วบางคนชอบพูดมาเลยบอกว่ากลัวเจ็บเจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บแน่นอนค่ะเพราะว่ามียาชาบุฟเฟ่ต์นะคะแน่นอนตลอดงานโดยเฉพาะการสักปากเนี่ยคือเนื้อปากเป็น จุดที่มีเส้นประสาทเยอะ นะคะแล้วเวลาที่เราทายาชาไปอ่ะมันอาจจะอยู่ได้ไม่ยาวนานคือสักปากบนนะคะปากล่างก็ยาชาหายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยช่างจะมีเทคนิคในการเติมตลอดนะคะไม่ต้องกลัวนะคะไม่เจ็บนะคะ
ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บแต่ว่าก็ต้องบอกจะโกหกว่าไม่เจ็บเลยมันเป็นไปไม่ได้มันการลงเข็มมันต้องมีเจ็บบ้างนะคะ
ครับแต่ก็พอทนได้
ใช่นะคะแล้วก็สักปากเนี่ยข้อดีตรงที่ว่า4วันลอกแล้วจบเลยนะคะแล้วก็แบบการันตีว่าคือปากสว่างขึ้นแน่นอนอันนี้การันตีแต่ว่าเป็นไปไม่ได้ที่ว่ามาสักสีแดงแล้วจะลอกมาเป็นสีแดงนะคะคือการสักปากเนี่ยลอกไปเนี่ยจะเป็นสีชมพูเรื่อยๆหรือในกรณีว่าถ้าคนนั้นพื้นปากเดิมคล้ำมากก็แค่แก้ให้มันสว่างขึ้นนะคะแต่ถ้าต้องการสี ให้มันชัดเนี่ยจะต้องมาเติมรอบ2อันนี้คือช่างก็บอกให้ทำความเข้าใจตรงกันเนาะแล้วก็ข่าวดีนะคะข่าวดีก็คือโปรโมชั่นกลับมาแล้วเนื่องจากว่าพิจารณากับ Ajarn Kitti แล้วนะคะว่า มีคนถามมาเยอะมากแต่ว่าก็ยังไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าฟันธงสักทีเนาะเพราะว่าอาจจะติดด้วยเรื่องว่าตอนนี้สภาพเศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยอำนวยนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าเปิดเทอมแล้วเนาะอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะเราก็เลยทำโปรต้อนรับหน้าฝนออกมานะคะโปรนี้ก็คือยังให้อยู่เรื่อยๆนะคะจะดู feedback จากลูกค้าก่อนว่าเป็นยังไงนะคะแต่ว่ารับรองเถอะมาเถอะคืองานอ่ะคือทำให้ละเอียดมากๆเป็นคนที่ไม่ปล่อยนะคะถ้าลูกค้าไม่สวยไม่ให้ออกจากร้านแน่นอนนะคะก็เลยจะมาแนะนำโปรดีๆนะคะ ฝังสีปากฝังสีคิ้วนะคะอันนี้เฉพาะฝังสีคิ้วแบบคิ้วฝุ่นกับฝังสีคิ้วปากแบบ nano baby lip ombre แบบที่เป็นการสักปากแบบไม่ใช่ การสักปากไล่สีช่างไม่ทำนะคะเพราะว่าเวลาลอกออกมาแล้วสีมันจะไม่เสมอกันช่างต้องการดูหน้างานว่าปากเนี่ยพื้นเดิมเป็นยังไงถ้าพื้นเดิมแบบว่าตรงไหนอาจจะเน้นขอบไหมหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าการเบลอตรงช่วงขอบแล้วทำช่วงด้านในที่เป็นแบบทิ้นอย่างนั้นช่างไม่ได้ทำนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าลองดูแล้วเนี่ยงานหลังลอกออกมาเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่พอใจของช่างเท่าไหร่นะคะอันนี้บอกให้เข้าใจตรงกันก่อนก็คือลอกออกมาจะเป็นสีชมพูซึ่งจะเท่ากันแต่ว่าถ้าสีมันมีจุดไหนที่มันคล้ำมากกว่าหรือว่าติดมากกว่าหรืออ่อนกว่าน่าจะเป็นที่พื้นปากเดิมตรงนั้นคล้ำไหมหรือพื้นปากตรงนั้นมันเป็นสีที่แบบว่าไม่ค่อยคล้ำแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการที่ว่าสักคิ้วเนี่ยตอนนี้เป็นเทคนิคใหม่ที่แบบไม่เจ็บไม่มีเลือดนะคะไม่มีเลือดออกแทบจะไม่มีเลยนะคะโดยเฉพาะคิ้วฝุ่นคิ้ว hair stroke ส่วนงาน microblading อาจจะมีบ้างเพราะว่าเป็นการเปิดผิว
อืม
นะคะ
ใช่
ก็ต้องมีวิธีการดูแลที่แตกต่างกันไปนะคะโปรโมชั่นดีๆเริ่มต้นแค่ 1,990 บาทเท่านั้น
ครับ
นะคะรีบจองมาเลยนะคะ 1,990 บาทเนี่ยใช้ได้ทั้งคิ้วและปากนะคะซึ่งเทคนิคเนี้ยที่ทำอ่ะจะได้ศาสตร์โหงวเฮ้งระบบ Ajarn Kitti Astro ไปด้วยนะคะ
ครับ
ส่วน คนที่แบบว่าอุ๊ยอยากได้สายมูนะคะไม่อยากได้แค่สักคิ้วสักปากแต่อยากแบบว่าเหมือนแบบว่ามูเตลูให้มันปังกว่าเดิมก็คือเดี๋ยวอาจารย์อธิบายนิดนึงค่ะ
ครับก็จะเอาสักคิ้วนะกับสักปากเนี่ยนะผสมกันกับการสักยันต์มหาลาภที่มือก็ได้หรือจะเอาสักคิ้วสักปากนี่นะครับนะมาใส่เรื่องของสาลิกาลิ้นทองหรือหน้าทองก็ได้นะครับในราคาก็บวกเข้าไปแค่อีก 1,990 เฉพาะลงหน้าทองหรือลงสาลิกาลิ้นทองนี่นะครับถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยก็ 5-6,000 บาท
อืม
แต่ที่นี่เราให้แค่ 1,990 นะในการเปิดเทอมนะครับเป็นการช่วยใช้จ่ายผู้ปกครองนะครับ
อืม
แล้วก็เศรษฐกิจช่วงนี้ย่ำแย่นะเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่ามฤตยูนะกำลังจะยกเข้าราศีพฤษภพบการเงินของโลกเพราะนั้นแล้วต่อจากนี้อีก7ปี ต่อจากนี้ไปอีก7ปีเนี่ยนะครับภาวะเงินฝืดเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนะครับเราก็ต้องประหยัดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยให้ราคาประหยัดพิเศษนะครับ
อืม
นะ
ก็คือจะเป็นโปรที่สักคิ้วนะคะหรือการฝังสีคิ้วเนี่ยแบบสีฝุ่นบวกกับหน้าทองในราคา 3,990 บาทขออภัยค่ะพูดอีกครั้ง 3,990 บาทนะคะส่วนการฝังสีปากนะคะบวกสาลิกาลิ้นทองนะคะก็จะเป็นราคา 3,990 บาทนะคะส่วนถ้าเกิดว่าสนใจที่จะสักยันมหาลาภที่มืออันนี้คือเป็นการเปิดโลกยันเปิดโลกแล้วก็บวกมหาลาภนะคะ
อืม
อันเนี้ยจะมาบวกกับการฝังสีคิ้วหรือฝังสีปากด้วยก็ได้ก็บวกไปอีก 1,990 อย่างที่อาจารย์บอกก็จะเป็น 3990 ซึ่งราคานี้บอกเลยถูกมาก
ครับ
หาไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่า
ครับ
ช่างมีประสบการณ์แล้วไม่ใช่ช่างใหม่แล้วก็มีฐานลูกค้าพอสมควรนะคะผลงานมีให้ดูเป็นร้อยนะคะหมายถึงว่าติดตามกับเพจกันอยู่แล้วเนี่ย Fabulous Brows by Nushi นะคะกับเพจ Ajarn Kitti Astro ที่ออก YouTube อยู่แล้วแล้วก็มีช่อง Facebook มีช่อง
อืม
TikTok ด้วยนะคะ
อืมครับ
ยังไงก็คือฝากลูกค้าด้วยแล้วก็วันนี้ถือได้เป็นการได้มาเปิดตัวกับอาจารย์นะคะ
จ้า
ส่วนวันนี้คือแฟนๆที่ลุ้นหวยอาจารย์ก็ฝากนิดนึงค่ะ
ครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำเทป9ขั้นตอนนะครับหลังจากหวยออกแล้วแล้วเราก็จะมาคุยเรื่องเลขมงคลกันวันนี้ก็ขอรบกวนเวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ติดต่อมาทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ